อ่างสระพังนะครับ น้ำไหล นี่ครับบรรยากาศน้ำในอ่าง ตอนนี้น้ำล้นสปริงเกอร์แล้วนะครับ วันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2566 เดี๋ยวไปดูประตูระบายน้ำมันนู้นนะครับเขาเปิดหรือเปล่า น้ำเต็มอ่างเลยนะครับ ดูครับดูบรรยากาศน้ำ นี่สันเขื่อนนะครับเนี่ย อ่างสระพัง นะครับดูรถจอดเต็มเลย ประตูนี้ไม่เปิดนะครับเนี่ย ประตูระบายน้ำไม่ได้เปิด ครับ น้ำปิ่มปิ่ม ครับ น้ำปิ่มปิ่ม โอเคครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ